ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 17 ตุลาคม พศ 2567 กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาติดตามและเข้ามาอุดหนุนช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่ง101ครับก็พบพ้อกันทุกเช้าแล้วครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็มี งัวไทยกลางพื้นบ้านมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง ก่อนอื่นขอนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ ตัวใดท้องชัดเจนก็สิประกันให้ตัวใดท้องบ่ชัดเจนก็สิบอกว่ารุ่นท้องไปเด้อครับพี่น้องครับ มีหลากหลายราคาครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิไล่เป็นโคมเป็นโคมให้เด้อครับพี่น้องครับ มาเมืองโคมที่หนึ่งนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนะครับ โคมนี่ แม่ท้อง4 เดือนบวกด้วยครับพี่น้องครับลูกตัวที่สามในท้องครับพี่น้องครับโคมที่หนึ่งนี่ครับพี่น้องครับ แม่โบดครบเครื่องอันนี้ประกันท้องให้ครับพี่น้องครับประกันท้องให้ นี่ครับท้องแท้100%ครับพี่น้อง นี่ครับท้องแท้100%ครับ ลูกไส้ อายุ สิเข้า7 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ ลูกไส้เนื้อแน่นๆแม่เนื้อแน่นๆสำหรับคมนี้ เอาไป 19,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับนี่ครับลูกที่สามในท้องนะครับทับตัวพ่อบามันครับพี่น้องครับ ท้องแท้100% ครับตัวลูกไส้เพิ่น ครับตัวยางไปอยู่นี่ครับ ลูกไส้ก็เนื้อแน่นๆครับพี่น้องครับ นี่หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิบ่สับสนครับพยายามทายสายที่สุดครับพี่น้องครับ โคมที่หนึ่งผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมือง โคมที่สองนะครับเป็นแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สองครับพี่น้องครับ โคมนี้เจ้าของเก่า ก็บอกว่าทับได้3 เดือนแล้วครับแต่ว่า เพิ่นบ่ได้ประกันให้ผมก็บ่ได้ประกันให้พี่น้องครับ เอาไปรุ่นทองเอาครับแต่ว่าโคมนั้นเจ้าของเก่าเพิ่นตรวจทองเรียบร้อยแล้วครับ นี่แม่125บวกด้วยครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น เดี๋ยวพามาชมตัวลูกสาวครับในคมที่สองนี่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวอยู่5-6 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเรา นะครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้ เอาไป 17,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้นะครับพี่น้องครับ สดๆบทบ่มีครับพี่น้องครับถ่ายแบบเรียลไทม์ครับพี่น้องครับบ่มีตัดต่อ ในวิดีโอแบบใดก็ถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องรับชมแบบนั้นครับลงไปเลยครับ เนี่ยพ่อเลี้ยงเลยครับพี่น้องครับ 17,000 บาท นี่ครับมึงชัดๆครับพี่น้องครับ บัดนี้มามึงโคมที่สามครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองเช่นกันครับแม่กับรุ่นทองเด้อครับพี่น้องครับง้ออยู่นี่รุ่นทองลูกโคมเลยครับผมบอกเลยครับแม่125บวกครับ อันนี้ครับตัวแม่เพิ่น เป็นง้อลูกแรกครับพี่น้องครับเป็นง้อลูกแรก นั่นตัวลูกสาว แม่โบดลูกโบดเหรอครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้ก็เอาไป 17,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ มึงจัดๆครับพี่น้องครับโคมที่3,000ไป บัดนี้มึง โคมที่สี่ครับพี่น้องครับ เอาชุดนี้ดีกว่าครับโคมที่สี่นะครับอะไรเป็นโคมนะครับเป็นชุดสามโตครับเป็นแม่ลูกเมียกับงัวสาวอายุ5-6 เดือน ลูกสาว นี่ครับแม่ลูกเมีย นี่โคมที่สี่ชุดที่สี่นี่ครับ แม่โบดลูกโบดครับลูกสาวอายุ3 เดือนบวกหา4 เดือนครับ กับตัวนี้อายุ5 เดือนบวกไปหา6 เดือน สำหรับโคมที่สี่ชุดที่สี่นี่เอาไป22,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับ มึงชัดๆครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ที่กล่าวไว้เลยครับพี่น้องครับ เบอร์นี้ มาเมืองโคมที่หาครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกตัวที่สองแม่130บวกลบเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น แม่กับเปอร์เซ็นต์ทองสูงทุกโคมแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่า โคมที่แรกที่ประกันให้นี่เจ้าของมันตัวเศร้าทองเรียบร้อยแล้วครับพอเป็นงัวคนเลี้ยงอยู่บ้านของผมครับ ก็เลยประกันให้ได้ครับ นี่ครับตัวแม่เด้อครับ พาเมืองตัวลูกสาวครับ ลูกสาวแดงโบดงามๆอายุ4 เดือนกว่า นี่ตัวลูกสาวครับ ไปหาแม่เจ้าไป นี่ครับพี่น้องตัวลูกสาวสำหรับคนนี้เอาไป 19,500 บาทครับ นี่ครับผู้ใดอยากได้โทรมาได้ครับฝ่าวโทรมาครับพี่น้องครับ ราคาเราเลยครับ นี่ชุดที่หาคมที่หาได้ครับพี่น้องครับวันนี้เมืองคมที่หกครับเป็นแม่ลูกผูลูกตัวที่สองเช่นกันแม่130บวกลบเช่นกันครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกผูเมืองตัวลูกกันครับ นี่เมืองชายๆครับพี่น้องครับ นั่นตัวแม่เพื่อนครับ แม่บดครบเครื่องแม่กับโบเส้นทองสูงครับ เอาไป19,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ วันนี้กรณีพ่อแม่พี่น้องยกสองโคมขึ้นไปนะครับ ผมลดให้ โคมละ 1,500 บาทครับลดลงเลยครับพี่น้องครับเอาสองโคมก็ ลดลงไป 3,000นะครับพี่น้องครับฟังให้เข้าใจเลยครับพี่น้องครับบ่เข้าใจให้โทรถามครับพี่น้องครับ นี่ครับฟังบ่ได้จับ บ่ได้ซับจับบ่ได้คว่ำให้โทรมาถามผมอีกทีหนึ่งด้วยครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อเขาว่าเช่นเดิมครับอย่าโทษเด่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีโทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ มักบางใดซื้อบางหัน บ่ต้องไปเปรียบเทียบกันครับพี่น้องครับ งัวมันบ่เกินกันหรอกครับพี่น้องครับ ขายราคาเดียวกันนี่ครับพี่น้องครับ มันอยู่ที่ว่าผู้ใดส่งฟรีให้ได้หลายกว่าครับพี่น้องครับ อันนี้ผมบอกตรงๆครับ อย่าบูลลี่กันครับพี่น้องครับ เฮาบ่ได้เรียกเก็บมัดจำก้อนใดทั้งสิ้น แม่นไปสุดเขตประเทศไทยก็บ่ได้มัดจำจักบาทครับพี่น้องครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องให้ความจริงใจ ทางช่องก็ให้ความจริงใจแก่พ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็เน้นแบ่งปันครับพี่น้องครับ ที่งัวเฮามายืนถ่ายนี่เฮาก็คัดมาให้พ่อแม่พี่น้องคือว่าบ่ให้มันราคาแพงเกินไปหรอก ให้มันเป็นงัวพอเลี้ยงไหมครับพี่น้องครับ เน้นย้ำเลยให้มันเป็นงัวพอเลี้ยงครับ ไปลงรถแล้วสิบ่ได้อายกันครับพี่น้องครับ บ่แม่นขายเที่ยวนี้เที่ยวเดียวเนาะครับพี่น้องครับ ขายไปเรื่อยๆครับ ยันรุ่นลูกรุ่นหลานไปพุ้นล่ะครับพี่น้องครับ ฝากแหน่เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ